สิตายแต่แม่แหล้วขอเงินมาได้ก็คมเหงแม่
เป็นจั่งใดข่มเหงแบบใด
ขอเงินซื้อยาสูบเจ้าคือหายเอาหายมาใช้ประตูหาโตเพนหายเต็งเต็งว่าก็คมเหงแม่เอ้ยมึงตายไปไว้กูพอได้เงินประกันภัยป้าโตโตไปเห็ดหยังเองไปเห็ดหยังโตนั่น
เพิ่นเป็นแนวใดเพิ่นเป็นคนแนวใด
โอ้ยคนกินอันนี้แล
โอ้
ว้
ก็เลยแม่อดบ่ไหว
อดบ่ไหว
ก็เลยปะ
ป้า
คือแม่นี่ไปสร้างครอบสร้างครัวอยู่นำผัว
น้ำผัว
บัดนี้น่ะ คือบัดนี้น่ะเลิกกัน
เลิกกัน
เลิกกันแล้วแม่มา
แม่มา
แม่มาบัดนี้ที่น่ะเอ่อตอนนั้นอยู่นำผัวอยู่
นี่
บัดนี้น่ะผัวเป็นคนไปขายบัดนี้
เออที่ของผัว
โอ
ที่ของเมียน่ะบ่มีนี่เด้อเอ้ยน้องเขาบ่ให้อันนี้เจ้ามือลูกเพิ่นผัวอะไรเจ้าบ่มีบัดนี้น้องก็บ่ให้
้ โอ้ พอพอกลับมานี่บ่บ่มีไผให้ได้บัดนี้คือทางแม่นี่แม่นบ่โดยพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อกราบสบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยพบพ่อกับบ่จิตอุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้เนาะอ่าทางบ่จิตเองพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาหาครอบครัวนึงพี่น้องเอ้ยพี่พี่น้องเนาะหาอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเพิ่นบอกว่าอยู่นี่นะสองปีแล้วว่าซั่นแต่ก็อาศัยอยู่ที่ดินของคนอื่นที่ดินของเจ้าของเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยบ่มีบ่หรือว่าจังใดเนาะก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็พอดีว่ามีทางชาวบ้านเนาะเพิ่นแนะนำมาเพิ่นว่ามีทางครอบครัวหนึงเนาะอ่าเพิ่นลำบากหลายว่าซั่นอ่าไปสัมภาษณ์เบิ่งลาวหน่อยเด้อว่าซั่นหั้นนะพี่น้องเอ้ยเถื่อมีทางคณะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยว่าซั่นทางบ่จิตเองเนาะก็สิพา เอฟ ซี อ่ามาเบิ่งพี่น้องเอ้ยครอบครัวเพิ่นนี่ก็ได้อ่าเรื่องราวเป็นจังไดก็เข้าไปอ่าเบิ่งไปชมนำกันเนาะบ่จิตเองก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ยว่าที่ไปที่มาแนวใดก็ได้ไปซะพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดก็คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะ <laughs> โดยพี่น้องก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยนี่เด้เนาะเถียงให้เถียงหน้าเพิ่นก็ได้มากับทางเบาคำสองคนพี่น้องเอ้ยนี่เด้เอาสบายดีเนาะ
พี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง
อ่าเบาคำเนาะอ่ามานำกันพี่น้องเอ้ย
นี่เนาะพี่น้องเนาะก็เลยไปถามเบิ่ง
เข้าไปถามเบิ่ง
เป็นจังได
ไปซั่นเนาะค่ำแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอ่าว่าสิซื้อของไปหน้าทันบ่เนาะเนาะ
ทันอยู่บ่นี่ สิทันอยู่บ่
<laughs> เอาจังว่ากันพี่น้องเอ้ยพอดีซื้ออ่าขนมนำปิโป้เนาะกับมีพี่น้องเอ้ยมาฝากมาต้อนทั้งครอบครัวเพิ่น โอ้เนาะ สีประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย
จ้าโอ้ยใส่แม่เนาะอืม
โอ้ ปันให้ในหน้าจักโตเนาะ
โอ้ยขอมาเรียกน้ำเพิ่นลูกเอ้ย
อืม
เขามาผากแม่เอ้ยเอ้ยผากให้เด้อจะ สองสามโต
โอ้โดยโดย
ได้ลูกแล้วเพิ่นเอาให้
ก็คือสีประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะเฮือนซานเฮือนหรือบ่เฮือนหรือว่าจังไดนี่
เพื่อนเลยลูกเอ้ยอันนี้นะ
เฮือนก็แม่น
เพื่อนกับแมน
อืมโดยเอาสบายดีมะเอาสบายดีเด
สบายด้
อี โอ้อีดาเพิ่น
อืมเอาว่าไปอ้ายได้ลูก
เขินว่าเนี่ย
อืม
ชื่อว่าจังไดนี่ฮะ
ชื่อปา
น้องปลาจักปีแล้วแหละนี่ฮะ
หกป
หกีปี
หกปี โอ้เข้าโรงเรียนอยู่บ่
ยังบ่ได้เข้า
ยังบ่ได้เข้า
อืม
อืมคือบ่เข้าอีแหละฮะ
ยังบ่มีเงิน
บ่มีเงินเข้าโอ้จะเข้าอยู่บ่
อยากข่าวลูกโดยลูกว่าไง
โดยอ่ะโดยดู โดยซั่นดอก
โดยเขาอยากข่าวอยู่อ้ายว่าลูก อืม
<laughs> อ้ายเขินเขินน้องหยังก็น้องปลาแม่นบ่
อันอย่างดีๆลูกล่ะ โดยสิจะงึกหัวลูก
โดย อืมกินบ่มีบ่ซื้อมาฝากมาต้อนให้จะได้เอาล่ะ
อันเฮ็ดจังไดลูก
อ่า
ขอบใจได้อ้ายเด้อ อืม
แนวนั้นดอกล่ะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ปลาตัวแม่หยังก็นี่ฮะชื่อว่า
แม่นั่งแป้ง
แม่นางแป้ง
โดยลูกล่ะ
แม่นางแป้ง อันนี้ปลา
อันนี้ป้าน้อย
แป้งนี่เป็นลูกสาว
ลูกสาวแม่
เพิ่นอยู่ไส
เพิ่นเมื่อเฮือนผัวลูกล่ะ
อืมจักปีแล้วเพิ่นน่ะ
เพิ่นนากะ สิบสิบหกปี
โอ้ <coughs> โดยโดยพี่น้องเอ้ย อันนี้คือมาอยู่แต่หึงแล้ว
แต่หึงแล้วลูกล่ะสองปีสามปีนี่แล้ว
โอ้
อยู่ไปสิแล้วนี่จังกะซีของนาบาว
แม่นบ่
แม่นลูกล่ะ แม่ก็ไปเกี่ยวหญ้านี่แหล้วนี่
อืม อันนี้เลย
ไปกันเด้กับ คนถูกคนยากคือกันนั่นแหละ
บ่อืมจักปีแล้วก็เจ้านะ
แม่เนี่ยก็ว่า สี่สิบห้าปีเลยนะลูกล่ะ
โอ
ก็แม่ดาวปานนี่แหละ
้ ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละ
พอดีว่ามีทางชาวบ้านเพิ่นแนะนำมาเนาะ ว่าครอบครัวอ่าแม่นางเป้งหรือแม่ฉันบ่เจ้าชื่อฉันบ่
คอยชื่อนางสัน
อ๋อ
ลูกแม่นางแป้ง
ผู้นี้ชื่อป๋า
ปลาอ้ายมีผู้หนึ่ง
อีหล่าเอาไว้หน้ามาเอาไว้หน้ามาพี่ล่ะอืมอืม
โอ้ยน่ะห้าอ้ายแล้วเขากล้องลงละ อืม
อ่าตัวอยู่กันจักคนละบาดนี่
สี่
เดี๋ยวนี้ได้ปัจจุบันนี้ได้
อ่า สี่คนทั้งผัวและ ผัวก็ไปไปมามาแล้ว
คือว่าไปไปมามา
ไปไปซาเข้าแล้วนอนกินนั่งกินเองจมเป็นกันนี้
บ่
หาก็ลูกไปนี่ ลูกชายผู้หนึ่งก็อยู่ไปหลินน้ำเทียงเพิ่น
ลูกชายมีลูกชายอีก
มีอ้ายมอนี่เบาทงหน้า
อืม ใหญ่เติบบ่
ใหญ่เติบ
อืมจักปีก็เพิ่นน่ะ
สิบเจ็ดปี
อ๋อเป็นจังไดแบบมาอาศัยที่เพิ่นบ่หรือว่าจังได
อยู่น้ำเพิ่นบ่มีบอลอยู่บ่ถือกับเอื้อยกับน้องคันสิอยู่น้ำน้อง น้องก็เห็นแม่เธอหนึ่งแล้วลูกเอ๋ยแม่จน จำบ่หูหนวกกระตาบอดกันว่าเอิ้นไกลๆไปไกลๆในแม่บ่ได้ยิน
เป็นจั่งใด
น้องตี
เจ้าน่ะ
แม่ก็บ่กล้าอยู่ไปอยู่น้ำน้องน้องก็ไล่หนี้แต่เฮือนเพิ่นก็มามนน้าบ่าวน้าบ่าวก็เอาสังกะสีมุงเฮ็ดตูบน้อยให้มาอยู่ที่เพิ่นหัดเพิ่นขายแล้วขายปีกายนี่
อ๋อ
ปีนี้จักสิยกไปทางใดแล้ว
มาอยู่ที่เพิ่นแต่ว่าที่ที่ว่าอยู่ปัจจุบันนี้น่ะคือเพิ่น
เพิ่นขายแล้วลูกล่ะ
ขายแล้ว
ขายปีนี้แหละ ปีหน้าแม่จักสิย้ายไปทางใด
โอ้ แต่อยู่บ้านนี่จ้ะ อยู่บ้านบ่มีบ่
อยู่บ้านน่ะ บ่มีมีแต่ที่ของน้อง
มีแต่ที่ของน้อง
อ่าแต่มันบ่ถือกันลูกล่ะ
โอ้
เพิ่นบ่ให้อยู่ เฮือนมันก็มีเฮือนโคคนเข้าแม่นั่น
เฮือนกกเฮือนเข้าก็มีอยู่
มีหันแม่เนี่ยคุณอยู่บ่ได้แม่ขึ้นคนไหลนี้มันว่าจะขึ้นให้ยังเฮือนกูมันว่าสิ
เว้าซี่เลยแม่นบ่
อืม แม่ก็ตัดสินใจอยู่มนไปสิแล้วนี่
มาอยู่จนฮอดสองปีบ่
อืมสองปีสามปีนี่แหละ
สองปีสามปีติ
สามปีนี่แหละ
โอ
อยู่นี่นะ
้
ทุกๆยากๆแล้วไปหาหน่อไม้ไปขอเขา
นานาก็บ่ได้เฮ็ด
เห็ดหน้าเพิ่นลูกละกับหน้าน้อง
เฮ็ดนาเพิ่นบ่
พอได้กิน
อืม เฮ็ดนาเพิ่น
อืม
อืม
พอได้กินน้ำหมูนี่เห็ดได้ได้ขนาดลูกเอ้ย
เฮ็ดนำเพิ่นบ่เดี๋ยวนี้
เห็ดไผ่เห็ดมัน
โอ
หาเงินได้ก็ซื้อน้ำมันน่ะลดลุงนั่นแหละ
้ โอ
ไทย้ ลูกหลานมาช่วยไทยให้แม่แน่ก็ไทยแม่ก็ดำ
อืม
กันว่ามีผัวก็คือบ่มีนอนกินนั่งกินลูกหลา
เป็นจั่งใดผัวคือว่านอนกินนั่งกินสบายแล้วน่ะ
โอ้ยสิตายแต่แม่แหละขอเงินมาได้ก็คมเฮงแม่
เป็นจั่งใดข่มเหงแบบใด
ขอเงินซื้อยาสูบเจ้าคือหายเอาหายมาใช้ประตูหาโตเป็นหายเต็งเต็งว่า ก็คมเฮงแม่เอ้ยมึงตายไปไว้กูพอได้เงินประกันภัยป้าโตโตไปเห็ดยังเองไปเห็ดยังโต
ผัวบ่เว้าน่ะ
ผัวและแม่ก็ให้ ย่างไปในใจให้ในใจนี่แหละความถูกของแม่จะบ่มีบนเพิ่งบนใช้ลูกหลา
เออ
ขัดขืดใช้น้องเพิ่นกะ แห้งไก่ ไหลคือหมูคือหมาแม่ก็ให้มนอยู่ไปสิแล้วนี่ ข้าวสิกินแม่ก็บ่มี
อืม ตอนนี้ก็บ่มีบ่เดี๋ยวนี้
บ่ นี่ยังได้อยู่ได้อยู่คู่หนึ่งลูกหลา
โอ
มื้ออื่นน่ะแม่สิไป้หาหน่อไม้
โดยโดยแต่ผัวน่ะจักปีแล้วผัว
ผัวเฮาก็บ่จักดอกผัวน่ะจักอายุเท่าใดบ่จัก
อยู่นำกันจักปีแล้วซั้น
ว่าจะลูกสองสามคน
โอ้
จักจักปีแล้วเนาะโหยเองก็ลืมเลย
อืม
แม่ก็นับหาบ่ถึงชีพลูกหลา
บ่
อืม
เป็นจังคือคือนินคำว่าปะกันบ่กับผัว
ป้า ป้าและบาทนี่ไปบ่มุมก็บ่วิทย์ลูกสองคนเนี่ยเที่ยวหาพ่อบักอีนี่กับบักโตผู้ชายนะกินฮอดพ่อกลับไปกลับมา
โอ้แหละคือคือทั้งแม่นี่ปะแล้ว
ป้าแล้ว
ปะแล้วแต่ว่าผู้เป็นลูกนี่คือคิดฮอดพ่อ
เออก็ยังหาพ่อ
ยังหาพ่อ
อืม
อยู่ใกล้กันบ่
บ้านน้าจานนี่แหละลูกหลาน
โอ้อยู่ใกล้กันเนาะก็เลย
อยู่ใกล้กัน
ไปมาหาสู่ได้
อืม
โอ
เฮ็ดไหน
้ ก็เลยแบบว่าบ่วิด
บ่วิท
โอ้
แม่นะวิท บ่วิทน้ำลูกลูกหล่ะอืมแม่ก็ทนอยู่ไป
บ่วิดน้ำลูกเนาะ
เพิ่นนอนก็ยาแม่ก็หาไปกินวันๆเว้าอยู่
หากเว้าใส่กันอยู่มาก็บ่ได้ถือกันบ่
เว้าอยู่บัดดีบัดหายแหละลูก
โอ
อืม้ แม่หัดอยู่แม่บ่มีบ่อนไปแต่คันสิเพิ่งเอ้ยน้องกะ เพราะนั่นว่าทางบ่แม่แม่ก็อุกใจแม่อยู่ช้ำๆแม่ตายช้ำๆลูกใหญ่นี่แหละ
อื ม
จะขี้ใหญ่ช้ำได้ลูกก็ได้แม่ก็จะขี้อยู่ฮอดช้ำได้แม่ก็ยังบ่จัก เขาโรงเรียนแม่ก็บ่มีเงิน
โอ้ย เนาะสั่งเป็นแท้นี่พี่น้องเอ้ย
อืมข้าวสิกินก็บ่มีหรอกล่ะ
เขาโรงเรียนก็บ่มีเงินไปเนาะ
บ่มีเงินไปเกิบก็ขาดชุดสิไปโรงเรียนก็บ่มี
อืม เกิบสิใช้ก็บ่มี
บ่ ทุกข์ยากนี่แหละ
โอ้
เบิ่งกล้องลงล่ะ
เบิ่งวีล่ะเออเขินได้นี่เนาะแล้วก็เว้าเป็นอยู่เด้นี่เนาะ
อืม อืม ว่าอะไร
อืมเว้าเป็นอยู่อันนี้เนาะ
อืม
ปาโจ้
อืม
ได้กินเด้ออยู่บ่อีหล่าขนมเหรอ เออ <laughs> โดยตัวหาลองโดยดู
โอ้ย โดยสิบอกลูกล่ะ
โดย
อ่า
อืม กินเรื่อยก็ได้กินบัดแม่ได้แม่ชื่อให้เธอละก้อนสองก้อน
เจ้าหาได้ไดแม่เดี๋ยวนี้
ฮะ
เจ้าหาเงินได้ได
โอ้ยมื้อนี้นะแม่นั่นไปขุดจิรอ ก็ได้เงินสิบพัน
บ่
มื้ออื่นแม่ว่าสิไปหาหน่อไม้ ก็ได้หลายแม่ก็ไปขาย
โอ้
คันขายหมูเปลี่ยนข้าวก็เปลี่ยนขายในบ้านนี่แหละเขาเอาข้าวให้แม่ก็เอาพอได้กิน
อืม
นี่ได้จะแม่บ่มีกินเนี่ย
โดยโดย
คันสิอาศัยจะปัวแล้วคันแม่บ่หาเองแม่บ่ได้กินกับลูกนี่แหละนี่
อืม
ถูก
บ่ได้ก็ ที่เบิ่งนี่คืออ่าอาศัยที่เพิ่นอยู่แน่เนาะ
ที่เพิ่นอยู่
อ่าลูกผัว
กับเพิ่นขายแล้วลูกหลานนี่นะ
บ่
อืมขายแล้ว
ขายแล้วเพิ่นยังสิให้เอาออกไปอยู่บ่นี่
เอาออกแล้วลูกหละปีหน้านี่แม่จะขี้ง่ายใช่เพิ่นยังบ่จัก
โอ้
พังเบิ่งแล้วเขาแล้วน้ำ
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
บ่มีบ่อน
เด็กน้อยบ่จักหยังดอกเด็กน้อยนี่เนาะ
บ่จักลูกหละ
อืม
แม่ชวนอยู่ในใจก็อยู่ไปแล้วก็บ่จักที่ยังดอก
มีแต่อยู่ไร่อยู่นาติ
มีแต่อยู่ไร่อยู่นานี่แหละคันมีที่อยู่ที่บ้านยังว่าเออ น้อยๆก็พอได้ลมเฮือนลมชานแม่ก็อยากเมื่ออยู่บ้านน้ำหมู่คือกันแม่บ่มี
อืม
มีก็มีของเพิ่น ขับไปปลุกย่อให้ตูบหน่อยเพิ่นก็ให้ที่อยู่เห็นยังดินข่อยดินเจ้าบ่
อันนี้ตูบนี่เนาะ
อืม
เป็นตูบอยู่พี่น้องเอ้ยนี่เด้เนาะ
โอ้ย
อ่า หาเงินนี่ได้ใส่ซุมื้อนี่แม่
มึงมือแม่เมื่อยแม่ไม่ได้หาลูกแม่ก็อยู่สิแล้วนี่
เออ
หาเผือกหามันต้มให้หมูนี่แล้วนี่ละละเลี้ยงหมูเพิ่นเพิ่นก็ได้ลูกได้เต้าแล้วก็ให้เพิ่นแบ่งกัน
อื ม โดยโดย แต่คือทั้งแม่นี่คือในในครอบในครัวนี่มีแต่แม่เองแม่นบ่หา
มีแต่แม่เองหา คันลูกก็ยังน้อย จักหาอยากไปเลาะนั่นแหละ ว่าเบิ่งกล้องในลูกหล่ะ
อืมเขินว่าซั่นเนาะ
คืนคนอยู่ตรงหายตรงนา
อืมนั่นแหละเพราะว่ามื้อนี้ก็มีอันน่ะทางชาวบ้านเพิ่นแนะนำมาเนาะ
โอ้ย
เพิ่นบอกว่าไปหาเพิ่นแหน่แม่ฉันน่ะเพิ่นว่า
อืม
ไป หาเพิ่นแหน่เพราะว่าเห็นเพิ่นอาศัยอยู่อ่าที่คนอื่น
โอ้ย
แล้วปลูกกระต๊อบอยู่ว่าซั่น เป็นจั่งใดมื้อนี้ก็มาเบิ่ง
โอ้ย
อ่าตัวจริงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย ตัวจริงก็ไปสิแล้วลูกเอ้ย ลมเห็ดมันน่ะก็ไปหมด
อืม ไป
ไปหมดแปลงใหม่
อ่า แปลงใหม่เบิดเนาะ
แปลงใหม่หมด
อืม
ผู้นี้แล้วมาช่อย
เอ่อหมู่คู่บ่
หมู่คู่ไอ้น้องกันนี่แหละ
เอ้ยน้องแม่นบ่
ทุกข์ยากนี่กันแหละ
อืม โดยโดย และ แบบได้ผัวมาแลงนี่มาอยู่บ่บ่แลงมาพี่บ่หรือว่าลูกแล่นไปหาเอง
มาเมื่อไปชาเจ็ดเบ็ดก็ไปหาลูก บางมือเพิ่นก็มานอนอยู่นี่
เออ มานอนพี่อยู่บ่
นอนที่นอนกินหนังกินนั่นแหละ
อืม อืม
มันนั่งเพิ่นไปไปชาเพิ่นแหละ ลูกแต่กินเลยกะ นอน
เพิ่นเป็นนี่ไดเพิ่นเป็นคนนี่ได
โอ้ย คนกินอันนี้แล
โอ้
ว้
ก็เลยแม่อดบ่ไหว
อดบ่ไหว
ก็เลยปะ
ป้า
ปะแต่ว่า
เพิ่นได้ส่งมาเพิ่นส่งมาบัดนี้แหละ เพิ่นคิดฮอดลูกเพิ่นว่าเพิ่นจะกลับมาคือเก่าลูกละ
โอ้ กลับมายังเฮ็ดคือเก่าอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
คันมีก็กิน หากบ่เห็นมันกินคันมันมีเงินมันก็ไปซื้อจะมันซื้อยังบ่จักนะมันหากคอยแม่มีเงินแม่บ่ให้แม่บ่มี
อืม อืม
มีน้ำชีพน้ำเช้าแม่นชื่อขนมให้ลูกชื่อหมูปิกเป็นนัวกิน
โดยโดยและคือแม่เองได้สาแตะกี้แบบได้อาศัย ที่เพิ่นตลอดมาเลยบ่หรือว่าที่ตัวเองเด้
ที่ตัวเองน่ะบ่มีลูกหล่ะเอ้ย
ฮะ
แม่น่ะเมื่อเฮือนผัว
มื้อเฮือนผัว
เมื่อเฮือนผัวบัดนี้ละผัวส่งมาผัวส่งมาบัดนี้แม่ก็มาบัดนี้ เสียกันกักแน่แหละบัดนี้ละผัวน่ะไปบ่มุมก็บ่วิคิดฮอดลูกแล้วกลับมาอีกของดินผัวน่ะก็แต่กี้เนี่ยบ่มีที่ที่ของผัวแล้วผัวขายหมด
โอ้ ผัวน่ะขายที่
แม่น
อืม
ขายหมดบัดนี้บ่มีบ่อนไปเลยเชื่อคิดฮอดลูกลูกไปเที่ยวหาพ่อพ่อเที่ยวหาลูก
โอ้คือคือแบบ คือแม่นี่ไปสร้างครอบสร้างครัวอยู่นำผัว
น้ำผัว
บัดนี้น่ะคือบัดนี้น่ะเลิกกัน
เลิกกัน
เลิกกันแล้วแม่มา
แม่มา
แม่มาบัดนี้ที่น่ะเอ่อตอนนั้นอยู่นำผัวอยู่
นี่
บัดนี้น่ะผัวเป็นคนไปขายบัดนี้
เออที่ของผัว
โอ
ที่ของเมียน่ะบ่มี
้
มีเด้อเอ้ยน้องเขาบ่ให้อันนี้เจ้ามือลูกคนผัวอะไรเจ้าบ่มี
โอ้
บัดนี้น้องก็บ่ให้
พอพอกลับมานี่บ่บ่มีไผให้ได้บัดนี้คือทางแม่นี่แม่นบ่
บ่ เฮ็ดคันว่าเฮ็ดหน้าก็เฮ็ดหน้าน้อง จูที่บ่ได้ครอบได้ครัวก็ว่ามึงเฮ็ดท่าเด้อหน้าเต็งว่า
อืม โอ้
เฮ็ดพอได้กินข้าว
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ คือในนี่แหละเนาะอ่าตามที่ทางชาวบ้านเพิ่นว่ามาก็ ก็แบบเดียวกันอยู่เนาะ
โดย
โอ้ เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้
ว่านี่แหละแม่ก็หมดความสามารถแม่อยู่ไปสิแหละ
อืม
จะไปสิมาอุดหนุนแม่หาบ่อนที่พักที่เช่าให้แม่ยังแม่ยังบ่จักของชีวิตของแม่ลูกหลา
อืม โดยโดย ปาตัวอี
อยากอยู่น้ำอยากอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองคือหมู่หัดบ่มีคันมีบ่หลายก็จัก ซ้ำกระตูมน้อยนี่ก็ยามันดอก
เอา คันว่ามีที่มีทางนี่ผัวสิเมื่อนำบ่ ผัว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 เก่าเนาะ
อาจ อ่าอาจสิเมื่อ
บ่
เมื่อเมื่อไปไปมามาแล้ว
เออ
แล้วสิว่าได้ได้ลูกหลา
คันว่าบ่ให้เมื่อเดิ
ไม่เมื่อมันบรรลุมันอีกเด็ดนี่
โอ
พอเฮามันแบบว่าลำบากลำบนลำลูกนี่อีก
้
อ่า
โอ้เจ้าได้ซะ ฮักอยู่บ่
หักก็บ่หักปานใดเลยมันเหลือใจ ตัวเหตุกับตัวเองลูกน้องกับตัวเองนายกับตัวเองนี่
โอ้
แม่ก็เมื่อยคือการลูกหละหันแม่บื้น คันบ่บื้นแม่บ่ได้กินจักไปสิเฮ็ดให้แม่
อันนี้บ่วิดเด้นี่เนาะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแนวใดก็บ่วิดแม่เนาะผู้เป็นผัวนี่เนาะ
บ่วิ บ่
โอ้
บ่วิดน้ำลูกนั่นแหละนี่
แต่ว่าส่งเรียบร้อยติ
ส่งเรียบร้อยลูกหละ
อืมเดี๋ยวกลับมาแบบนี้ได้ซะเฮาบ่ได้ เว้าหยังบ่
เว้าอยู่ เว้านำกันอยู่
อืมเว้านำพี่น้องเพิ่นได้ซะ
พี่น้องเพิ่นก็เว้านำอยู่
อืมยันว่าแบบมาสิมันบ่ได้แล้วเฮาหย่ากันแล้วแบบนี้หั้นนะ
เพิ่นขอใหม่ได้เพิ่นว่าเฮ็ดได้ได้มาวิทย์ทางเฒ่าทางแก่อบรมได้ได้ไปโตสิเอามา
บ่
เองนี่เองว่าบอกปานใดแล้วไปอีตนลูกมึงเด้ค่ะว่า ก็จำเป็นจ้า
อ๋อ
เอา
คิดเห็นเนาะ อืม
คิดเห็นแล้วลูกอย่างน้อยมึงที่ไปบ่ฮอดพ่อแม่บ่ว่าไปหาพ่อพ่อบ่ว่ากลับมาหาแม่บ่ ไปทางอื่นจะเฮ็ดได้ได้ชนะ
อืม
ก็ตัดสินใจเอาได้ได้ก็แน่ว่า ก็ยังคือเก่าลูกหลา
ได้ ก็อยู่นำกันอยู่
อยู่น้ำกันอยู่
อืม
ของตุกของเพิ่นนะลูกหลา
โดยโดย ในนั้นเด้อพี่น้องเอ้ยเรื่องราวเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
โดย
อืม แล้วอีหล่าได้ซะเฮ็ดหยังแหน่ช่วยแม่แต่ละมื้อนี่
บอกอ้ายได้ไหมลูก
อ้าคิดหาล้างถ้วยนึ่งข้าวเป็นอยู่บ่ฮะ
อืม ยังไง ยังเลย
ยังบ่เป็น
ยังบ่เป็น
อืม เขายังน้อยอ้าย
ยังน้อย
เอ่อยังน้อยว่าซั่น
เขาอยากไปแต่โรงเรียนนั่นนั่นแล้วนี่ คุณแม่เฮาอยากไปเด้อแม่โอ้ยแม่เอ้ยแม่บ่มีเงินลูกชื่อ
อยากไปโรงเรียนติ
โดย
เออ
อยากไปแม่ยังบ่มีเงินชื่อ สิอันกระโปรงกับเสื้อลูกหลาถูก
อืม
แม่เอ้ยอยากไปเด้
โดยโดย
เกือบเจ้าก็บ่มีบ่มีเฮาก็ย่างตีนเปล่าแม่ โอ้ยเจ้าจะกินเจ้าบ่เบิ่งปากหมู่บ่ลูก
อืมอืม โดยพี่น้องเอ้ยเอาซะเนาะพอฮู้เรื่องฮู้ราวแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอันนี้
โดย
ก็เป็นจังไดบ่อยู่บนเช้าแล้วพาลูกพาเต้าขึ้นไปเบิ่งได้บ่เนี่ย เลาะเบิ่งได้บ่
เบิ่งอยู่ เลาะโลกลูกหล่ะ
เลาะน้ำกันนี่แล้วเนาะอ่า ไปอีละเลาะอุ้ยอ่าเลาะเลาะพาบ่าวเลาะดู อยู่กันในใดไอ้นี่
จะกินจะเชื่อ
บ่เป็นหยังตามสภาพเลยแม่เอ้ย
ภาพของแม่ลูกละ
อ่าตามสภาพเลย อ่ารถไถบ่นี่
ละไทย
รถไถผู้ใดล่ะนี่
อืม
โอ
นี่แหละของแม่
้ คืนนี้นี่เนาะ
เอ้ย เลย นี่สภาพของแม่
โอ้ เป็นได้คืออันนั้นน่ะนะ
นะ
ทั้งหัวน่ะ
น้ำหัว
น้ำหัวบ่
โดยล่ะ
เสื้อสองเครือ
สองเครือ
โอ้
นอนแม่แหละอันนี้นะ
บ่นอนบ่นี่
โดย
นอนจะคนวางนี่
สาม
บ่ลูกสองคน
ลูกสองคนบางทีไปนอนเตียงหมู่มันอยู่แล้ว
โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืมแต่ว่าเรารู้มันในศาสตร์นี่เนาะ
โอ้ย
ตามศาสตร์แม่นบ่
พอได้เปลี่ยนข้าวกินลูกละ
โอ้
บืนไปแล้ว
แม่นได้หาศาสตร์นี่ได้เด็กเนาะเด็กเขาเด็กน้ำ
ไปกับคอยนี่แหละจ้างรถเขาไปหา
โอ้ดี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 เนาะหายังว่าหาฮู้จักเฮ็ดฮู้จักหาแน่หั่นนะ
อืม
ว่าหาบอกว่าได้กินลูกละ
อืมเอาอีล่าตุ๊บเจือมันยังคือเป็นแนวนั้นน่ะ
ดีๆลูกมุงจะขาดขาดไอ้บ่มีเนื้อกลางได้นี่ได้
โอ้ยเป็นผู้สาวไปเฮ็ดแนวนั้นน่ะนะ
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆนางป่า
อืม โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย
คือสีแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยอ่ามาเบิ่ง
ปวกก็กินมาแล้วลูกละ
ปวกบ่
ปวก
หัวบ่มันหัวบ่นี่
ปวกปวกก็กินมาแล้วผานี่
เห็นฮอด เห็นฮอดเดือนเห็นฮอดลาว
สิลงมานะ
อืม มามามาลงมาบัดนี้เนาะ
ได้ลูกละ
เป็นไรสัตว์อันนี้
โอ้ย
โอ้
<laughs> ตะกี้ไกล
คกเป็ดคกไก่ก็อยู่นี่อันนี้เนาะ
โอ้ยนอนก็ไปกับไปได้ลูกละ
โอ
ได้แล้วทุกอย่าง
้ ย เป็นในนี้นี่เนาะ นอนก็ตอบอันเดียวนะว่าแต่ก็ห้องเดียวพี่น้องเอ้ยห้องนี้ห้องคนอยู่ อันนี้ห้องเป็ดไก่อยู่เนาะ อืมพี่น้องในนี่เด้อซะเด้อเนาะ
โอ้ย
ไปซะเด้อแม่เด้อ
อ่าโชคดีลูกละ
อืมอันนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะ
โดย
ซื้อข้าวต้มขนมมาฝากมาต้อน อ่าแล้วก็มาถ่ายให้กับ
โดย
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเนาะ
โดย
อืมแต่ว่าในเรื่องที่เรื่องทางนี่ ผู้เป็นผัวเป็นคนขาย
ขายดินที่ที่ก็
ขายมาได้แล้วเฮ็ดหยังบัดนี้
บ่จักน้ำเพิ่น
บ่ได้ใช้ได้แม่นบ่
บ่
บ่ได้ใช้ได้เลิกกันนี่เนาะ
บ่แล้ว
ตอนนั้นน่ะเลิกกันแล้วเราขายนะ
เลิกแล้ว
เออ
เพิ่นก็ขายไปประชาเพิ่นระบับว่าเฮาบ่จักแม่ก็บ่จัก
อืม เป็นจังไดคิ
เอาว่าได้ไหมลูก
คิฮอดพ่อบ่ คันว่า
โดยสิ
คันว่าบ่มีพ่อนี่บ่ได้แน่เนาะ
อืม
ต้องอยู่นำพ่อแน่เนาะ อยู่นำพ่อแน่อยู่นำแม่แน่เนาะ
ว่าได้ไหมนาง หยุด
อืม
โดย
อยู่น้ำแม่แน่สิ
อืม
อยู่แม่แน่แล้วก็อยู่น้ำพ่อแน่
อืม
อืมนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย
เป็นจังไดนอนที่ใหม่ นอนนอนเฮือนนี่สบายอยู่บ่
ว่าดีๆว่ายัง
สบาย
สบาย
อ่าสบายว่าซั่น น้องป่าเนาะอ่าครอบครัวน้องป่าพี่น้องเอ้ย อ่าถูก พ่อขายที่ อ่า ได้ไปมุมก้มมุวิทย์เนาะ มาหาแม่คือเก่า
โดย โดย
อืม และผู้หญิงบ่เอ้ยกกนะ
ผู้หญิงนางแป้ง
เพิ่นไปอยู่ไสนางเป
เงินผัว
มือเฮือนผัวผัวเพิ่นบ้านใด
บ้านหัวคำ
โอ้ โดย เนาะเอาสันเนาะคือสิประมาณนี้แม่เอ้ย พุ่นแลมื้อหน้ามื้อในเนาะ
โดย โดย
อ่าทางลูกเองสิมาเยี่ยมมายามใหม่
โดย
อ่าแต่ว่าคือแม่เองนี่เรื่องข้าวเรื่องน้ำบ่ บ่มี
บ่มีละ
อืมยัง
ยังถังนี่แหละยังถังดำนี่แหละ
ยังทางหนึง เข้าปีหนึงได้เท่าไหร่จ้ะปีหนึง
โอ้ยแม่ฮักกะเห็ดปีกายนี่ได้เข่าสามสิบศอกถึงเขาปลูกก็ให้ขาหน้าเขาแน่
เออ ให้คณะเขาเจ้านำเนาะ
โดย
อืมเกิบก็บ่ใช่นี่มีแต่ขี้หิดนี่เห็นบ่
หาบ่มีเกิมอ้าย
บ่มีเกิบโอ้ยเนาะ
แง้มใส่กล้องนะลูกอย่าปิดมันอย่า
เบิ่งเบิ่งใส่เกิบเบอร์หยังอันนี้ฮะ
นี่แหละเกิบลูกสาว
ใส่เบิ่งดู
นี่แหละ
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยหวนไปใช้ได้นี่ฮะ
บอกอ้ายเลยมันขาดแล้วนะ
จับเกิบดูจับเกิบให้บ่าวเบิ่งดู
เกิดจับเกิบแม่บ่าวเบิ่งลูก
จับเกิบให้เบิ่งดูนี่ ให้หัวมันน่ะ
หัวมันขาด
หัวมันขาด
เบิ่งใส่กล้องอ้ายบ่ได้
เอาไปจู้ไพ่บ่จักบ่ฮะ
บ่จ้ะ
เอาเอาไปจู้ไพ่บ่หัวมันนี่ เอ้อทู ขาดแล้วพี่น้องเอ้ยเบอร์หยังอันนี้ฮะ
แม่ก็เป็นน้องชื่อลูกหลา
บ่เป็นหนังสืออ๋อสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยเอาบ่งใส่กล้องนางอย่าปิด
โอ้ อืมเอาเอาสบายดีก่อนมา
อาสบายเด้อนกลูก
สบายดี
นะเนาะพี่น้องเอ้ยเอาคือสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้
ขอบใจได้ออ้ายเด้อขนมมาเด้อ
อเนาะ ซื้อขนมมาฝากมาต้อน อุ้ย ครอบครัวนี่ก็ถือว่าสุดๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่เนาะ อ่า มื้อนี้ก็มาหาเราพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางบ่จิตเองก็โอ้ก็บาปเราอยู่พี่น้องเอ้ยคันเป็นแนวนี้ อันนี้คือในเรื่องในราวเนาะอ่าเพราะว่าหนึ่งเนาะอ่า อันนี้คือเรามาปลุกอาศัยอยู่ที่ของเขาเจ้าพี่น้องเนาะ เพราะว่าทาง ชาวบ้านเพิ่นแนะนำมาเนาะ และ คือตะกี้นะไปสังคมสังครัวอยู่แต่ว่าพอ อานา อ่า ผิดกันนั่นแหละกับลูกกับผัวเนาะอ่าบัดนี้ก็ เพิ่นก็ส่งมาเนาะส่งมาแล้วก็เราก็มา แต่ว่าส่งหลังจากส่งแล้วบัด ผู้เป็นผัวพี่น้องเอ้ย อ่าผู้เป็นผัวบัด ไปขายบาทนี่เนาะ <sighs> ผู้เป็นผัวไปขายพี่น้องโอ้ยเนาะบัดนี้ไปบ่มุมกุมบ่วิด มาอยู่คือเก่าบัดนี้อยู่ก็อยู่ในที่เขาบัดนี้พี่น้องโอ้ยเนาะ อืม นี่เด้ เอาก็คือสีประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้ก็ได้ มาหา เอฟ ซี อ่าให้ เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาเบิ่งพี่น้องเนาะอ่าแต่ว่าทั้งน้องเพิ่นนี่อยากไปโรงเรียน แต่ว่าทั้งน้องเพิ่นนี่เนาะ <sighs> เอาสั่นเนาะ มีแต่ว่าจังใดก็คือว่าเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ อ่าฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะหาครอบครัวเพิ่นนี่ก็ได้เป็นจังใดก็ อ่าคอมเมนต์มาบอกเนาะสำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะหาทางประจิตเองขอรับพี่น้องไปก่อน ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านอยู่ดีไม่แห้ง อ่าขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเลยโอเคเด้อเนาะพวกพี่น้องเนาะ